นี่ครับ ทุเรียนต้นคู่ สองต้นนี้นะครับอยู่คู่กัน กิ่งที่วิ่งเข้ามาอยู่ซ้อนกันแบบนี้ในอนาคตจะต้องมาอยู่แบบนี้ตัดเลยนะครับ กิ่งนี้เราตัดนะครับ เห็นไหมครับ ต่อไปกิ่งนี้เช่นเดียวกันไว้ก็ต้องตัด วิ่งเข้ามาหากัน ตัดเลยครับ เห็นไหมครับ กิ่งนี้นะครับอีกต้นหนึ่งเห็นไหมครับนี่กิ่งนี้อีกต้นหนึ่ง วิ่งเข้ามาหากัน ตัดเลยครับ ต่ำนะครับแบบนี้ต่ำตัดเลยแบบนี้ต่ำตัดเลยครับ อ่ะโอเค อ่ะนี่ครับ ทุเรียนคือหมายความว่า ต้นคู่นั้นกิ่งจะต้องมาซ้อนกันแบบนี้ไม่ได้เราจะต้องตัดออกหมด ส่วนกิ่งต่ำๆแบบนี้ เราตัดเลยครับอ่ะ อ่ะตัดเลยครับที่ซ้อนกันตัดครับ ทุเรียนต้นคู่ก็เหมือนกับทุเรียนต้นเดียวเราจะต้องมองให้เป็น ต้นเดียวกัน ใบของพืชวิ่งมาซ้อนกันเราจะต้องตัดออกหมดครับ นี่คือหลักการและวิธีการในการตัดแต่งกิ่งทุเรียนต้นคู่ครับ เพียงเอามาเป็นตัวอย่างเท่านั้นครับ ขอบคุณครับโดย สิริคว้าใหม่การเกษตร การเกษตรที่พิสูจน์ได้ครับ